สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็ง
ผลิตรายการโดย ที อมูเลต สตูดิโอ และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ เจอกันในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ เจอกันแล้วเหมือนเดิมนะครับ เอาแต่ความรู้ความเข้าใจทางด้านศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่องมาแบ่งปันความรู้ให้กันนะครับอ่ะครับ วันนี้ผมมีพระหายากมาให้ชมกัน ตอนนี้กำลังต้องต้องใช้นะ ทุกคนต้องมีนะครับ นั่นคือพระเมฆสิทธิ์นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์เป็นเนื้อเรียกว่าเป็นโลหะวิเศษของ วงการพระเนี่ยยอมรับว่าเป็นโลหะวิเศษจริงๆนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันครับ นี่ครับ โอ้โห องค์ที่ผมถืออยู่นี่ผมต้องบอกเลยว่าเขียวปี๊ดเลยนะ นี่คือเมฆสิทธิ์นะครับ พิมพ์ปิดตา นะพิมพ์ปิดตา อันนี้เป็นพิมพ์แบบเขาเรียกว่าพิมพ์แบบ พเนียงแตกนะ พิมพ์คล้ายๆพเนียงแตก พิมพ์คล้ายๆพวกวัดทองวัดหนังอ่ะ แต่นี่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะล้อพิมพ์นะ น่าจะล้อพิมพ์พเนียงมานะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูทีละอย่าง ผมมีลูกอมด้วยนะครับ แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างทีละอย่าง นะครับ เมฆสิทธิ์เนี่ยเป็นเป็นพระที่มีเก๊ค่อนข้างเยอะและมีหลากหลายพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีพิมพ์ตายตัวนะครับ มีพิมพ์ตายตัวไม่กี่พิมพ์ที่เป็นที่มาตรฐานนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์ที่บางอันก็หายากนะครับ ที่เราจะรู้จักกันเนี่ยนะครับ มากๆเนี่ยนะครับ เมฆสิทธิ์ก็คือพิมพ์ นะครับ ที่เราจะรู้จักกันเยอะๆเลยก็คือพิมพ์ปิดตา พิมพ์ปางซ่อนหา พิมพ์ประภามณฑลนะครับ แต่ยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับที่เราไม่เคยเห็นอย่างเช่นพิมพ์พระชัยพิมพ์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนนะครับนะครับ อันนี้ถ้าเราดูเผินๆถ้าเป็นเนื้อสำริดเนี่ยต้องเป็นพ่อทาพเนียงแตกเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าอ่าเวลาเขาหล่อหรือเขาปั้นพิมพ์เนี่ยเวลาช่างเนี่ยเขาก็อาจจะมีใช้ช่างนะครับตระกูลเดียวกันนะครับ มาเพื่อนะครับหล่อพระในวาระนั้นๆนะครับ เมฆสิทธิ์เนี่ยหล่อหลายวาระนะครับ อ่ะเวลาเราดูนะครับ อันเนี้ยพิมพ์เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้พิมพ์ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่แบบคล้ายๆหลวงพ่อทา เมฆสิทธิ์เนี่ยนะครับพิมพ์เนี่ยไม่ยุตินะ นะจะยุติที่พิมพ์ไม่ค่อยได้ ส่วนมากจะต้องยุติที่เนื้อ นะพระเมฆสิทธิ์จะแตกต่างจากพระอย่างอื่นนะครับพระอย่างอื่นเนี่ยเขาจะต้องยุติที่พิมพ์แต่เมฆสิทธิ์ต้องยุติที่เนื้อเนื้อเนี่ยจะต้องออกเขียวนะครับ เขียวนะครับแล้วอ่าเขียวเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเม็ดแดงๆนะครับที่ผมเคยบอกไปนะครับอ่ามีเม็ดแดงๆไหมตามซอกตามอะไรเนี่ยนะครับมีเม็ดแดงๆนะครับแล้วออกเขียวแบบว่าเขียวเขาเรียกว่าเขียวเข้มๆนะครับโบราณเขาบอกเขียวปีกแมงทับนะครับเขียวเข้มๆเห็นไหม นะครับแล้วเวลาขัดเนี่ยมันจะขาว นะครับของแท้ขัดถ้าขาวนะมันจะต้องกลับมาเขียวเหมือนเดิมแต่ถ้าของเก๊นะครับนะขัดขาวแล้วมันไม่กลับนะครับบอกก่อนนะมันไม่กลับนะเออนะครับอ่ะองค์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแหมสุดจริง นะสุดจริงเนื้อนี่เขียวเข้มนะ เขียวเข้มนะครับ องค์นี้ถ้าเป็นสำริดเนี่ยเป็นพ่อทาเลยนะ เป็นเนื้อสำริดเป็นเนื้อตะกั่วเนี่ยเป็นพะเนียงแตกนะเป็นเมฆพัดเป็นพะเนียงแตกเลย นะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นหนึ่งองค์นะครับในตำนานนะครับซึ่ง พิมพ์นี้เห็นองค์เดียวนะครับแต่ดูจากอะไรครับเราจะดูจากเนื้อเห็นไหมเนื้อนี่เขียวเข้มปัดเลยนะ เขียวเข้มปัดแบบนี้เก๊ไม่เป็นนะผมบอกให้นะครับแล้วก็จะมีตามซอกนะก็จะมีตะกันเขาเรียกว่า ตะกันแดงๆหรือว่า ภาษาเสียงเรียกว่าตากุ้งตากุ้งนะครับตากุ้งนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูอีกนิดนึง นะครับอ่าเนี่ย แดงๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยพวกนี้เก๊ทำไม่ได้นะครับ แดงๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเก๊ทำไม่ได้นะครับ ไม่มีนะของเก๊ไม่มี องค์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ในตำนานนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับไม่ธรรมดาจริงๆ นะครับแล้วหายากมากนะครับและผิวเนี่ยผิวพระเนี่ยธรรมชาติสุดๆนะ ยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับที่เรายังไม่เคยเห็นนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นเมกสิทธิ์ที่นะครับพิมพ์แปลกนะครับแปลกแต่จริงนะเราไม่ได้เอาแปลกมั่วมาให้ดูนะอ่ะและอีกหนึ่งงานนะครับที่ผมบอกว่า หายากนะครับลูกอมลูกอมเนี่ยนะที่ผมบอกว่าตากุ้งเดี๋ยวผมจะหาให้ดู เนี่ยเขียวนะเขียวปื๊ดเลยนะครับแล้วคุณดูนะเนี่ยเห็นไหมน้ำตาลนะครับน้ำตาลแดงๆเนี่ยนะครับเพียบเลย นะครับอ่าแล้วก็นี่เห็นไหมอันนี้เก๊ทำไม่ได้เนี่ยท่านดู นะครับตามรูเนี่ยนะฮะเห็นรูไหม รูเนี่ยมันมีตากุ้งเห็นไหมแดงๆเนี่ย เนี่ยแดงๆเนี่ย อันเนี้ยอันนี้มันทีเด็ดเลยนะ อันนี้เก๊ทำไม่ได้นะ แล้วเมกสิทธิ์เนี่ยขัดไปนะ ขัดไปเนื้อในจะขาวนะครับแต่ต้องกลับนะ ต้องกลับมาเขียวนะถ้ากะถ้าของเก๊เนี่ยขาวแล้วขาวเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ พวกนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้เจอตัวจริงๆยากนะคือต้องบอกว่าตัวจริงๆหายากนะครับไม่ได้เจอง่ายๆนะครับไม่ได้เจอง่ายๆนะครับเห็นไหมสีสององค์นี้นะครับโทนสีเดียวกันเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมโทนสีเขียวนะครับเขียวนะครับนี่คือเมฆสิทธิ์ นี่คือสุดยอดของโลหะนะครับในวงการพระเนี่ยนะครับและช่วงนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าใช้หนุนดวงนะใช้คู่กับกะลาราหูนะครับแล้วบอกว่ามีเมฆสิทธิ์นะไม่มีดวงตกนะครับอ่าใช้หนุนดวงนะครับเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของกันดวงตกนะคนโบราณก็ถือว่าเป็นโลหะนะครับโลหะพิเศษนะครับเห็นไหม เนื้อเห็นไหมสีนะโทนสีเดียวกันเห็นไหมครับต้องโทนสีนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคเอานะประมาณนี้นะครับใครมีผมรับซื้อนะอย่างเงี้ยอย่างนี้องค์รับซื้อองค์เป็นแสนนะถ้ามีนะนะครับเป็นเมฆสิทธิ์เป็นพิมพ์แปลกๆหรือว่าอะไรถ้าเป็นขอให้แท้อย่างเดียวขอให้แท้อย่างเดียวนะครับถ้าผมดูแท้คุณได้เงินแสนผมนะครับได้เงินแสนผมแน่นอนนะครับนี่คือโลหะสุดยอดนะครับเรื่องของหนุนดวงนะครับกันดวงตกนะครับเป็นเป็นเป็นเครื่องรางที่เขาใช้กันมาแต่โบราณนะครับโอเคครับใครจะปล่อยพระผมเช่าก็สามารถส่งมาได้ใน Line แอดนะครับ T O N E แปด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  นะครับใส่ แอทไซน์ข้างหน้าด้วยนะครับวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสอยู่ที่สตูดิโอแห่งนี้วันอังคารวันศุกร์อยู่พันทิพย์งามวานใครจะไปหาที่พันทิพย์ก็ เรียนเชิญครับวันอังคารวันศุกร์อย่างวันอังคารเนี่ยผมอยู่แน่นอนนะครับวันอังคารจะเข้าประมาณประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะครับไม่เกินห้าโมงเย็นผมอยู่เที่ยงบ่ายเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็อยู่ถึงห้าโมงเย็นนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับทางที่ดีนะครับส่งรูปมาก่อนพร้อมเบอร์โทรถ้าสนใจติดต่อกลับแน่นอนทุกองค์นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับแล้วเจอกันทั้งทาง Facebook และทาง YouTube แห่งนี้นะครับวันนี้ผมโทนบางแคต้องไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
พบกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของวงการพระเครื่องกับการรวบรวมชนวนมวลสารของพระเครื่องยอดนิยม หนึ่งร้อยแปด องค์นำมาหลอมรวมเพื่อจัดสร้างเหรียญแปะโรงสีท่านอาจารย์โง่กิมโคยรุ่นมงคลหนึ่งร้อยแปดวัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศและประสบการณ์ที่บรรดาลูกศิษย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีทั้งทางเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีหลอมชนวนมวลสารที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในครั้งนี้อย่างมากมายอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าเจ้าของฉายานิ้วมหามงคลพระอาจารย์แก้ววัดตะโก หลวงพ่อชำนาญวัดชินวนาราม พระมหาจำนงวัดท่ากระบือ และพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้า ส่วนในพิธีปลุกเสกจริงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ณ อุโบสถวัดศาลเจ้า จังหวัดปทุมธานี ที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศ จัดสร้างทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่อันโอกิเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า แปด เก้า หก สาม หก หรือที่เพจ Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิ และทางไลน์ที่ ไอ ดี Line อันโอกิ A U N O K I อย่าพลาดกับของดีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาล พุทธคุณเป็นเลิศกับเหรียญแปะโรงสีรุ่นมงคลหนึ่งร้อยแปด รีบจองกันเข้ามา ของดีมีจำนวนจำกัด สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด